ยายหลอนจำแห้ง
พี่น้องแซ่บพี่น้อง
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ขู่สู่คนนะครับมื้อนี้มาพ้อกันนะครับ ช่องฮ่องป่ง Channel ครับมื้อนี้ก็อยู่กับยายหลอนคือเก่าพี่น้อง มากินข้าวเช้านำกันพี่น้อง กินปิ้งหม่ำนำแม่เนาะ
แม่นแม่น
ปิ้งหม่ำพี่น้องแล้วก็ อันนี้หม่ำดิบสิลองจริงๆกินดิบได้เด้อพี่น้องเด้อก็พอดี มายายหลอนเฮ็ดไว้พี่น้องตอนนี้เฮ็ดไว้หลายเลย เป็นร้อยคอพี่น้องนะครับพุ่นนะอันนี้คือเป็นแพ็คไว้เพื่อพี่น้องอยากนำเนาะก็สามารถสั่งเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อก็ ทักแชทเข้ามาเลยพี่น้องนะครับ อ้าวบัดนี้ มื้อนี้สิเน้นกินทุเรียนได้ไหม
โอ้โอ้
หน่วยบักใหญ่นึงว่าพี่
ตบถ่ายเนาะ
สุกมื้อนี้แก้ตัว เมื่อก่อนได้ทุเรียนมาทุเรียนดิบพี่น้องทุเรียนอ่อนบ่อยากเว้าแห้ง <laughs> อันนี้พุ่นนะพี่น้องใหญ่คักๆได้5กิโลพี่น้อง5กิโลกว่าๆนะครับก็ โอ้แต่ว่าผมกับพาไปเรียบร้อยผมเฮ็ดไปเรียบร้อยนิดนึงแหละนะครับมันจะบ่เสียเวลานะครับเนาะมาแซ่บๆด้วยกันพี่น้องก็มี หม่ำแล้วก็มีกระเทียมโอ้พริกดิบบัดนี้เอาแจ่ว พริกผงเฮานะครับ ที่สำคัญพี่น้องขาดบ่ได้คือปลาร้าพี่น้อง
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง
ปลาร้าปลาร้าตอน เอาแม่กินเลย
ข้าวเหนียวห่อนๆพี่น้อง
หิวข้าว
กินน้ำกันมาเด้อ
บังมาหน่อยเนาะเอาบ่เป็นหยังเดี๋ยวผมสิแกะจังหน่อยเพราะว่าใช้เวลาแกะข้าวเดียวดอก อ่อนนิ่มดีไหนเด้
เออ
ทุเรียน
แม่นแม่น
เอาบอกเลยหิวข้าว <laughs> มาพี่น้องกินข้าวนำกันแซ่บๆนำกันมื้อนี้
นี่เขาพอดี มามาพี่น้องกินน้ำกันเด้อ
จำปลาแดกตอนนี่แหละไป
ปิ้งหม่ำสุกเด้อนี่
อันนั้น
ปิ้งหม่ำ
ปลาแดก
มากินน้ำกันปลาแดกต่อน
ปลาแดกตอน
กับปิ้งหม่ำ
กินแบบง่ายๆเฮานี่แหละแม่มื้อนี้เฮา
กินแบบง่ายเลยวันนี้
ง่ายเป็นบ้านเฮานี่แหละแต่ว่า
แม่น
ทุเรียนนี่เป็นบ้านๆอยู่บ่ฮะ
หวายบ่บานแล้วทุเรียน
<laughs> กินอยู่บ่ดิบ
บ่
กินได้อยู่เด้
ได้อยู่กับบ่กิน อยากกินสุก
คนละขอซะแม่ ขอใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
แม่นแม่นแม่น
เนื้อหม่ำเนื้อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเข้ามาอุดหนุนนี่เด้อครับเด้อ เพราะตอนนี้เฮ็ดไว้ผมเฮ็ดปกติเฮาสิเฮ็ดเป็นล็อตนะแม่เนาะเฮ็ดเป็นเทื่อแต่ว่ารอบนี้เฮ็ดไว้100กูขอ
แม่
เพื่อพี่น้องอยากนำ แซ่บของแท้ได้ไหม
แซ่บของแท้พี่น้อง กินกัน
แนวกินบ้านๆเฮาแหละ
แซ่บอีหลีหม่ำก็ได้พี่น้อง สุดยอดคือใบอ่อนเลย
<laughs> ลองไปกินนมไปก่อน แซ่บอีหลี
ว่าสร้างมันวันกวนวะ เจ้าชินเพิ่นต้องมาหา คู่มือคู่มือ จำปลาแดกต่อนใช่ครับ กัดกระเทียมเนาะ
บรรยากาศน้ำเสา แดดกำลังดีกว่าพี่น้อง บรรยากาศดีดี เฮ็ดไว้เวลาส่งให้พี่น้องก็เสียแพ็คไว้นะครับเด้อแนวนี้ สูดอากาศไว้ สูดอากาศไว้ สั่งมาเข้ามาแล้วพี่น้องเด้อ <laughs> ได้อุดหนุนครับ <laughs> ซอยเอาไปซิมพี่น้อง
แม่นแม่นแม่น
เสียงไก่ขันจักเสาบ่เสาอ่ะ
เจ้า
แจ่วก็ได้
เจ้าเจ้าจนเสียงไก่ขัน
กินมาไหนเลยจะไปกินทุเรียน <laughs> แนวมักพี่น้องแนวมักเยอะหลันเด้ทุเรียนนะครับผมเนี่ยก็เหมือนกัน มันเว้าทุเรียนในเรื่องทุเรียนเนี่ยมักขนาด <laughs> บอกตรงเลยแหละ
มักกโมคือทุเรียนแต่ว่าบ่มีสวนทุเรียน
เมื่อโอกาส โควิดซาได้ไหมเนาะพาไปเที่ยวสวนทุเรียนอยู่
นั่น ข้าวโควิดไปใช้ก็บ่ได้
เขาไงแบบ <laughs> จำแห้งอะไร
จำตอนประเดี๋ยวจนเขายังไงบ่เว้ย จำเน้นๆไหมเว้ย จำเน้นๆบ่มันจำเสียๆเด้อ
จำเน้นๆมา ข้าวเขาเนาะ แซ่บเนาะ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ทุ่งก็จะเขียนเขาแล้ววะ ยังวะ
หน่อยยังคือแก่นแต่เขาเนี่ย สูเท่าก็บ่ได้เว้ย
กินย่ำได้เขียนย่ำนั่น
จำแจ่วจานเพชร
เดี๋ยว ปอกเลื่อนถามเนี่ย
จำทั้งแจ่วทั้งปลาแดกเอ้า
เดี๋ยวปอกเลื่อนถาม
นั่น
กินรส อ๋อ เอาล่ะพี่น้องมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
แกไปมันโอ้ยเว้ยสิป้าของเขาอย่างนี้ ของหมัก
ปลาคำเขาเรียนเป็นยังไงวะ <laughs> ปลาคำเขาเรียนคือหยัง
ห่วยเรียนไปใส่ทุเรียนแล้วเว้ย
<laughs> แนวหมักคน เนาะมาอย่างเรา
พี่น้องเลยจำปลาแดกตอนจนมันแสบเข้า
โอ้ยจำแห้งเลย
ก็ไม่แห้งก็ สนใจ
พี่น้อง มาแม่มาอีกแล้ว หักบอไปเลย แนวเสียบมันอยู่นี่ละ ทุเรียนนี่ละพี่น้อง หน่วยแบบง่ายเองเนาะ จัดหนักเลยวันนี้ <laughs> แก่มือก้อนนะ แกออกมา ได้ซ้ำหนึ่งว่ะ อย่างนั้นจำแห่ง
พี่น้องแซ่บพี่น้อง
มันเดี๋ยวพี่น้องเด้อ หม่ำไปก่อนหม่ำ <laughs> ผักพร้อมนะเจ้า
กินได้กับป้าหม่ำใส่ทุเรียนได้มัน บาดนี้กินทุเรียนแล้วพี่น้องบาด ว่าแล้วว่าสิป้าหม่ำกินทุเรียนบาด
เอากินลุ่นแม่ อ่อนดีขนาดอ่อนดีขนาดเด้อ
หมอนทอง หมอนทองเนื้อนิ่มขนาด
นิ่มบ่มันเจ้า เมื่อไรพี่น้อง แกเลย ผู้ให้พี่น้องเบิ่งเนี่ยมันนิ่มได้ไหมนิ่มได้ประหลอบเนี่ยให้พี่น้องเบิ่งนิ่ม
หายไปไหน
หมอหมายถึงว่ามันนิ่มเลยเด้
จักร้อย
มันบ่คือแตะก่อนนี่กรอบพี่น้อง
มา
กรอบมันแข็งพี่น้องว่าคือบ่หาทุเรียนนี่อ่อนๆนี่เล่าแนว <laughs> แย่หล่อน รอบนี้อ่อนแท้พี่น้องนิ่มแก่โตไหม ซื้อมาตอนแรกว่าสิ กินไป 3-4 มื้อจังมากินน่ะนะ บ่คือพี่น้องเอาแบบนี้เลยเอาแบบกิน สดๆนี่เลยนุ่มขนาดนี้ มาเด้อพี่น้องเด้อ คักขนาดนั้น
ไปกินทุเรียนแซ่บๆแบบ ปากกระบอกพี่น้อง มาพี่น้องกินน้ำกันทุเรียน โอ้ยโอ้ยมาเฮ็ดถือแก้วเฮาแท้หั่นนี่ โอ้ยมาเฮ็ดถือแก้วเฮา
ทางมันยอมเพชรใส่กันเด้อ
โอ้กินสองในก็ หูว่าอิ่มแล้วเนี่ย ข้าวเหนียวถั่วเรียน นี่แหละข้าวเหนียวถั่วเรียน
แม่นบ่ เออแม่นจ้ะ <laughs> อันนี้ทุเรียน <laughs> คักเลยพี่น้องเนาะ คืออ่อนนี่ไหม ไว้ข้างล่างก่อน ให้ปูนกินน้ำเนี่ย <laughs> เอากิน เบิดรถเจ้าปะเนี่ย
อิ่มแล้ว สองในแล้ว
กินหน่อยได้ปะ
เทิงเขาเนาะอัดเขานำ โอ้แน่มากเว้ย
เอานี้ได้ไหมเนี่ยพอดีเลย
พอพอพอ ทำไม อิ่ม
นี่เลยวะ
เออไม่ใช่
กรอบนอกนุ่มใน
กินไรมันฮ้อนทุกน่ะ ดีขนาดพี่น้อง นุ่มดีเป็นดี หวาน มัน
โอ้กิน น่าปะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
กินหน่อยได้ไหม
โอ้ยเบิดสามหน่อยแล้วเนาะ
เอาอีกกันพี่น้อง
เบิดแล้ว ขออนุญาตกินน้ำ
สมใจอยากได้มาพี่น้อง
ขออนุญาตกินน้ำก่อนพี่น้อง ขอโทษหลายๆอย่าว่ารวมลามเด้อ มันแสบกัดบ่อยๆอยู่
หมดได้พี่น้อง แล้วอย่าพูดหนึ่ง
โอ้ย
หน่อย
ข้าได้กินทุเรียนนี่ว่ามันสุดยอดแล้ว
พูดหนึ่ง
คือใบอ่อน
คักอ่ะ โอ้ แซ่บขนาดนี้พี่น้องเด้อทุเรียนเด้อ ทุเรียนรอบนี้แก้ตัวใหม่สุดยอดขนาด
นิ่มนวล
นุ่มขนาดเนาะหอมหวานขนาดเอ้ยมัน
หอมหวาน
บ่คืองวดก่อนงวดก่อนแข็งนะพี่น้องมันเป็นมันทุเรียนอ่อนนะครับเนาะ
ยำปวดปวดอยู่เว้ยงวดก่อนน่ะโอ้ยบ่เป็นท่า
เอากะคลิปนี้เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องกะกินข้าวเช้านำกันมื้อนี้แซ่บของแท้เด้อ ปิ้งหม่ำกับแจ่วปลาแดกต่อนพี่น้องแจ่วปลาแดกต่อนเนาะ แล้วก็ มีทุเรียนมาตบท้ายโอ้แซ่บของแท้นะครับเด้อ
แม่นแม่น
หน่วยบางใหญ่นึงหน่วยนี่5กิโลกว่าๆนะครับจัดหนักจัดเต็มให้ยายหลอนเลยนะครับแก้มากกับบ่หลายปานใดเนาะแม่เนาะ
แซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย
เหลืออยู่พื้นนึงสองผู้
โอ้ย
โจ้ยพูนกินน้ำเนี่ย อิ่ม
มันอิ่มก็ดอก <laughs> ติดตรงข้างครับ
เอากะ เอาบ่
เออนี่ติด <laughs> กิน
เอากะจังไหนก็ฝากเลยพี่น้องเด้อฝากหม่ำยายหลอนน้ำเนี่ยตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้ร้อยคอพี่น้องเตรียมให้พี่น้องเด้อเพื่อพี่น้องอยากลองไปชิมเนาะทักทายเข้ามานะครับเด้อจะได้ก็ได้ฝากอุดหนุนน้ำเนี่ยนะครับ ช่วงนี้ก็โควิดเนาะครับเนาะไปใช้บ่ได้ สั่งหม่ำไปกินเด้อพี่น้องกับส้ม
แม่นแม่น
ส้มก็มีนะครับเด้อส้มก็เฮ็ดไว้หลายอยู่นะครับ ก็เฮ็ดเป็นครั้งนะครับบ่ว่าเฮ็ดคู่มื้อเด้นะครับ
บอกคนน้ำที่เจียบอง
สาม แจ่วบองน้ำนะครับ
พอดีคบกัน
มีหลายเลยนะพี่น้องตอนนี้ก็สามารถสั่งเข้ามาได้3 มื้อเฮ็ดเทื่อนึงนะครับช่วงนี้นะครับกับช่วงว่างพอดีนะครับ
แม่นแม่น
จะได้ก็ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาติดตามรับชมช่องฮ่องป่ง Channel ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับท่านใดบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมนะครับเนาะจะได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจฮ่องป่งกับยายหลันนะครับอ้าวไม่หลันฝากยังพี่น้องบ่
ขอขอบคุณพี่น้อง คือ จังไดกะ ซอยอุดหนุนได้ดีตลอดมา
ครับ
จนกระทั่งได้นี่ล่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆจังไดก็ได้ ขอให้เฮ็ดหยังกะ ให้ได้สมหวังทุกอย่างทั้งพี่น้องทั้ง
ครับ
แม่ร้อนนี่ล่ะ
<laughs> เวียนแต่
ค่ะค่ะค่ะ
เอากะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาสนับสนุนอุดหนุนยายหลอนของฮ่องป่งนะครับ เรื่องหม่ำส้มเนื้อแล้วก็ใส่กอกหมูใส่กอกเนื้อนะครับแล้วก็แจ่วบองเนาะอันนี้ก็เฮ็ดให้พี่น้องได้ซิมน้ำกันนะพี่น้องลองเอาไปลองเบิ่งนะครับเด้อไผบ่ซิมก็ได้เนาะฝีมือของยายหลอนนะครับเฮ็ดเองนะครับเฮาก็มีเวลาว่างจาก ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็มาเฮ็ดนี่แหละนะเพื่อพี่น้องอยากซิมน้ำเนาะแม่เนาะนะครับ
แม่นตอนนี้เวลาว่างๆ
จะ ได้ขอบคุณพี่น้องเด้อที่เขามาอุดหนุนเนาะครับเนาะก็ ไผเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้ ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับการงานจะเลื่อนลงเรื่องนะครับจะได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนเฮ็ดงานอยู่ต่างประเทศต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับเนาะเอาเดี๋ยวพอคลิปหน้าพี่น้องเนาะสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ